แหวนเหมือนกัน ทำไมราคาต่างกัน สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ วันนี้จะคลายข้อสงสัยสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สงสัยนะครับว่าทำไมแหวนเหมือนกันถึงราคาต่างกัน บางทีไซส์เล็กกว่า แต่ทำไมราคาถึงแพงกว่าไซส์ที่ใหญ่กว่า มันเป็นเรื่องของชาติตระกูล แล้วก็แหล่งอัญมณีตลอดจนความหายากของทับทิมแหล่งนั้นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างในมือแล้วกันนะครับ เป็นแหวน 2-3 ชิ้นที่ผมโพสต์ขายในช่วงที่ผ่านมา ราคาเนี่ย นิ้วโป้งจะแพงมากกว่านิ้วก้อยประมาณสัก 10 เท่าตัวนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ นิ้วก้อยตัวนี้นะครับ เราดูไปแล้วละม้ายคล้ายกับทับทิมเม็ดใหญ่ สีสวยน้ำดีทีเดียว แต่จริงๆแล้วตัวนี้คืออาเกต อาเกตเป็นแร่ ที่มีความแข็งน้อยกว่าทับทิมทำให้ราคาและความหาง่ายในท้องตลาดเนี่ยมันหาง่ายกว่า ราคาจึงถูกกว่า ชิ้นนี้ราคาประมาณ 5,000 บวกลบนิดหน่อยนะครับ ถัดลงไป 3 นิ้วนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มทับทิมอัญมณีรูบี้ ความแข็งระดับ 9 นะครับ ก็ความแข็งรองจากเพชร แต่ 3 ชิ้นนี้นะครับ ปรากฏว่าชิ้นนี้แม้ว่าจะใหญ่กว่าเนี่ย แต่ราคาถูกกันมากเลยเมื่อเทียบกับ 2 ชิ้นที่เหลือ อุปมาอุปไมยเหมือนดั่งกับ รถนะครับ ตัวนี้ใหญ่ก็เหมือนกับรถ 6 ล้อ แต่พวกนี้เนี่ยก็คือเป็นระดับที่สูงขึ้นมา เป็นรถเก๋งแคมรี่อะไรเงี้ยนะครับ แม้ว่าเล็กก็ตามแต่ราคาก็สูงขึ้น แต่ตัวทับทิมพม่าเนี่ยเป็นแหล่งที่หายากกว่า ราคาจึงสูงกว่าเป็น 10 เท่าตัว เพราะว่ามันเป็น ของที่หายากและเป็นที่ที่นิยม ราคาจึงเทียบเท่ากับซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียว ก็เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับ ทับทิมความสวยงามคุณค่าในตัวพอๆกัน แต่ว่าด้วยแหล่งที่มาความสวยของน้ำความหายากของน้ำ ด้วยคุณภาพราคาจึงแตกต่างกัน เกร็ดเล็กน้อยครับฝากให้กับเพื่อนสมาชิกได้เป็นแนวคิดนะครับในการเลือกแหวนใช้งานของดีราคาถูกก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์นะครับ เราจะไม่ได้เกรดอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เกรดทับทิมเกรดระดับสูง ส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณนี้นะครับในท้องตลาด แต่ด้วยความเข้าใจของลูกค้าก็คือเกรดทับทิมระดับนี้ คิดว่าเป็นเกรดระดับเดียวกับระดับของบ่อเก่าที่เป็นแหล่งที่หายากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคาและขนาดไม่ได้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพทับทิมนะครับ เพราะงั้นแล้วก็ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจเลือกจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ดูเยอะๆศึกษาที่เยอะเปรียบเทียบเยอะๆครับ ผมเจ็บมาเยอะครับกว่าจะถึงวันนี้ ขอบคุณทุกเพื่อนทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ